สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมเหมือนเดิมตรงนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเน้นๆวันละ3คู่นะครับเราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมต้องขอบคุณสำหรับพักยก77ด้วยนะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้หมดแล้วนะครับช่วง FIFA Day ฟุตบอลลีกต่างๆเริ่มกลับมาเตะกันเหมือนเดิมแล้ววันนี้เอามาจาก3ลีกในยุโรปเลยดูคู่แรกไปดูที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันก่อนในเวลา 2:30 นะครับดูไมนซ์ครับทีมอันดับ17วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฮอฟเฟนไฮม์ทีมอันดับ6นะฮะโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางฮอฟเฟนไฮม์ชนะ 2-0 นะครับมาดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับไมนซ์เนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้3ครับเกมล่าสุดแพ้ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 1-0 ครับส่วนทางฮอฟเฟนไฮม์เกมล่าสุดชนะ4เสมอ1นะครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องเอาชนะกรอยเทอร์เฟิร์ส3-0ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ไมนซ์ตรงกลางมีอีแจซุงนะครับมิดฟิลด์จากเกาหลีใต้ลงทำการโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเบเนดิก โฮเลอร์บักครับส่วนทางฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยจะมีทางอังเดรคามาลิชตรงกลางนะและหน้าเป้าจะเป็นทางบาซูมาน่าตูเร่ครับก็ต้องบอกว่าไมนซ์เนี่ยก่อนเบรกทีมชาติผลงานห่วยแตกมากนะครับสมกับเป็นตำแหน่งรองบ๊วยนะครับแล้วก็บอกเลยวันนี้เล่นในบ้านจะเจองานแข็งโป๊กแน่นอนครับเพราะว่าฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยผลงานตรงข้ามเลยนะครับชนะในลีกมา4เกมติดๆภาพรวมต้องบอกว่าดูดีกว่าเยอะเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้แม้ว่าจะไปเยือนแต่มองว่าฮอฟเฟนไฮม์มีดีพอจะบุกมาทุบเอาชนะไมนซ์ได้เลยถึงบ้าน3-1ครับ คู่ที่2เราไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกันนะครับในเวลา 2:45นะครับไปดูนีสครับทีมอันดับ9วันนี้จะเปิดบ้านเดี่ยวทางโอลิมปิกมาร์เซย์ทีมรองจ่าฝูงนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นนีสชนะ 2-0 ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับนีสเนี่ยชนะ2แพ้3ครับเกมล่าสุดแพ้เมส 2-1 ครับส่วนทางมาร์เซย์ชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดเอาชนะบรัสมา 3-0 สวยงามนะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้นีสเนี่ยตรงกลางมีเมลวินบาร์ครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเตเรมมอฟฟี่ครับส่วนทางมาร์เซย์ที่มีทางเมสันกรีนวูดกับทางปีดาโอมลิกโอมาเบยองประสานงานกันในแนวรุกครับหนักหน่วงนะฮะเราบอกว่านีสเนี่ยแพ้ลงไปชัดเจนนะครับเพราะว่าแพ้มา3เกมติดนะครับเกมรุกก็ฝืดมากกว่าจะยิงได้แต่ละลูกเนี่ยยากเย็นเหลือเกินครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านนะก็ดูไม่ได้เปรียบเพราะว่ามาร์เซย์เนี่ยคุณภาพภาพรวมดีกว่าชัดเจนนะครับโดยเฉพาะเกมรุกเนี่ย ดุดันใช้ได้เลยโดยเฉพาะคู่หน้าอย่างทางกรีนวูดแล้วก็โอบาเมยองเนี่ยต้องบอกว่าน่ากลัวมากพร้อมจะสร้างความ แตกต่างได้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสจะเบียดได้ครับสำหรับมาร์เซย์ จะเบียดบุกมาเบียดเอาชนะนีสได้เลย2-1ครับ คู่สุดท้ายเราไปที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันในเวลา 3:00นะครับไปดูเปรสตันนอร์ทเอนด์ครับทีมอันดับ4วันนี้จะเปิดบ้านเดี่ยวทางแบล็กเบิร์นโรเวอร์สทีมอันดับ19นะครับโดยคู่ที่เจอกันเกมล่าสุดเป็นแบล็กเบิร์นชนะ 2-1 นะครับไปดูที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับเปรสตันเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดเสมอทางมิลวอล1-1ครับส่วนทางแบล็กเบิร์นชนะ 3 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดแพ้ดาร์บี้เคาน์ตี้2-1ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่เข้าว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ วันนี้เปรสตันคู่น่าจะลงทั้งคู่เลยนะครับแมตต์โฟซาเยนเซนจะยืนคู่ทางไมเคิลสมิธครับส่วนทางแบล็กเบิร์นจะมีทางเรียวโมริชิตะนะครับปั้นเกมเป็น playmaker โดยหน้าเป้าจะเป็นทางอันดรีกุดยอนเซนครับก็ต้องบอกว่าเปรสตันอยู่ในช่วงบินสูงนะครับถึงอันดับ 4 เลยด้วยฟอร์มการเล่นที่ต้องบอกว่าโอเคแต่ว่าวันนี้ ต้องบอกต้องเจอของหนักอีกทีมเหมือนกันนะครับเพราะแบล็กเบิร์นนี่กำลังอยู่ในช่วงเครื่องติดนะครับแม้ว่าจะหลุดแพ้เกมล่าสุดแต่ว่าก็ฟอร์มไม่ได้แย่อะไรนะฮะโดยเฉพาะเกม รุกเนี่ย2ตัวรุกชาวญี่ปุ่นจากแดนปลาดิบเนี่ยกำลังมาแรงร้อนแรงเล่นดีมากนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าแบล็กเบิร์นมีโอกาสบุกมาตบเอาชนะเปรสตันได้เลยครับถึงบ้าน2-1ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับจาก3ลีกนะครับคู่แรกครับไมล์ครับจะเปิดบ้านแพ้ทางฮอฟเฟนไฮม์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน 1-3 ครับคู่2ลีกเอิงครับนิสครับจะเปิดบ้านแพ้มักเซย 1-2 ครับแล้วคู่สุดท้ายครับที่ลีกแชมเปี้ยนชิพในอังกฤษก็จะเป็นทางเปรสตันเปิดบ้านแพ้แบล็กเบิร์น 1-2 เหมือนกันครับวันนี้ไปทางทีมเยือนหมดเลยนะครับและนี่คือทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับขอให้ทุกคนดูฟุตบอลให้มีความสุข นะครับขอโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ